โอเคนะครับทุกคนซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมา มาทัวร์ map ก่อนอัปเดตโลกสองกันนะครับผมซึ่ง จะ spoil ของดาบด้วยนะครับผมแล้วก็ผล อะไรยังไม่รู้ยังไม่บอก ยังไม่บอกยังไม่บอก เดี๋ยวไปไปดูในคลิปเอาเองนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมก็จะมาทัวร์เกาะก่อนเลยนะ อ่ะเกาะแรก เกาะแรกไปโน่นเกาะแรกอยู่โน่น เนี่ยผลที่ผมใช้อยู่อ่ะอาจจะ rework หรือเปล่าไม่รู้ ผมขอบอกตรงนี้เลยละกันว่าผลผลโมจิจะ rework หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมเห็นรูปหลุดรูปหลุดผลโมจิอยู่ แต่ผมไม่บอกแล้วว่า skill เป็นไงไม่บอก อ่ะอันนี้ก่อนแรกนะทุกคนสำหรับคนที่มาโลกสองแรกๆทุกคนก็จะมาพอมาโลกสองมาปุ๊บทุกคนก็จะมาเกิดก่อนนี้นะทุกคน ประตูวาร์ปกลับโลกหนึ่งอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนนี่ ห่างจากจุดเกิดมาตรงนี้ไปอยู่นู่น ไปเกาะที่สองเกาะที่สองเป็นเกาะหลักเลยนะครับทุกคนเกาะหลักในการสุ่มผล ฉายา อยากได้ฉายายูทูบเบอร์แต่ยังไม่ได้เลย ขอดูฉายาหน่อยแล้วกัน โอเค spoil หรือเปล่าเนี่ย มัน spoil หรือเปล่าเนี่ย เนี่ยโทจิเนี่ย โทจิเนี่ยมัน spoil หรือเปล่าหมัดโทจิเหรอ อันนี้ก็สุ่มผลนะครับทุกคนใช้หนึ่ง gem นะ หมัดสายฟ้าหมัด Thunder Punch แล้วก็ Ground Punch แล้วก็ Combat อันนี้ก็เป็นที่รีที่สุ่มเผ่า อันนี้ก็ที่รี stat อันนี้บอสนี้ผมไม่แน่ใจนะทุกคนว่ามันสามารถทำอย่างอื่นได้หรือเปล่า อ่ะก่อนต่อไป ผมขออนุญาตดูจากในดาบ Teleport Sword นะ ต่อไปเกาะสกายออนแลนด์ เกาะสกายออนแลนด์ดูเหมือนจะเป็นเกาะใหม่ปะ ไม่แน่ใจนะทุกคนเนี่ย ตัวนี้นะทุกคนเนี่ยเกาะนี้เป็นเกาะตีบอสนะทุกคน เกาะบอส อ่ะตรงนี้นะครับทุกคนมันก็จะมีตัวขายตัวขายหมัด ละ Thunder Punch ด้วยนะครับทุกคนใช้เงิน หนึ่งร้อยห้าสิบล้านแล้วก็ Lightning Orb Lightning Orb นี่ดูเหมือนจะเสกบอลนี้ได้นะทุกคน ก็ต่อไป Super Sky ก็เป็นเกาะนี้ทุกคนเกาะอีนิว แต่ตัวเนี้ย อีกแล้ว Goodbye Goodbye อีกแล้วทุกคนเนี่ยตัวนี้ Sky Pier Boss ก็เป็นบอส เอ นิว นะครับ เออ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 ตรงนี้ก็เป็น monster นะครับทุกคน มีตรงนู้นอีกบนนั้น มีมีเกาะขึ้นไปปะ ไม่น่ามีไปเกาะต่อไปอ่ะเอา เอา อ๋อไปไม่ทันไปไปไปด้วยแล้วกัน ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะทุกคน มีตรงนี้ นี่เป็นที่เสกบอส โดนีฟ นะครับทุกคน ไปกับ อ่ะตรงนี้อีกจุดหนึ่ง ตรงนี้น่าจะเป็นที่ทำ Lightning Orb ปะ ใช่ ใช่ทุกคนต้องใช้หินแล้วก็ God Orb แล้วก็เอาผลสายฟ้ามา ผ่าให้มัน ให้มันเป็น อิเล็กทริก ไปต่อไป Sword of Man เป็นบอสนะทุกคนเป็นแก้ว เนี่ยเป็นบอสอย่างเงี้ยทุกคนเป็นบอสที่แบบจะทำดาบโยรุบีสอง อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ถ้าเป็นดาบโยรุก็เป็นเจ้าของแมปนะทุกคน อีก ถ้าเป็น เซเบอร์ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งนะ น่าจะเป็นเพื่อนกับเจ้าของแมปแหละ อาตีไปไม่ได้นะครับทุกคน ด้านหลังก็มีอีกนะ นี่ มาเป็นที่ทำดาบ teleport ครับทุกคน อ่าต่อไปเกาะอนิเมะคือเกาะศูนย์รวมอนิเมะทุกอย่างเลยนะทุกคน เกาะศูนย์รวมอนิเมะ นี่ทุกคนเกาะศูนย์รวมอนิเมะทุกอย่างเลยอันนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้ แต่ที่รู้ๆตรงนี้ น่าจะ ตรงนี้คือโกโจ ตรงนี้คือ โทโจ โทจิ โทจิหรือโทโจ บอสบอสบอส ขอตีบอสหน่อยละกันไหนๆก็มาละ ทำไมมันลอยอ่ะเวที ทำไมเวทีมันลอยวะ ไหนได้ไมโครโฟนเปล่า ไม่ได้เกลือ อ่ะตรงนี้ก็เป็นชาโดนะทุกคนบอสชาโด เฮ้ย เขาจะตีกันเปล่า อ่ะตรงนี้ก็เป็น เมกุมินนะเมกุมิน นี่ตรงนี้ก็เป็นบอสเมกุมินนะ ต่อไปฟิตพาร์คนี่ก็จะเป็นเกาะใหม่นะทุกคนเกาะใหม่ไม่ใหม่ไม่รู้แต่ที่รู้ๆมันเป็นเกาะแล้ว มันก็เป็นอันนี้ธรรมดาทั่วไปแต่ เป็นที่ทำดาบ ลมคู่นะทุกคนนี่ ดาบลม ไว้ วิทไว้แล้วก็ดาร์กไว้ อ่าต่อไปก็ The Old Ship
มากินไหมเนี่ยมากินไหมเนี่ย
นี่ไงทุกคน นี่ก็เป็นเกาะที่จะเป็น ที่เสกคาเคลนหรือว่าปลาหมึกนั่นเองนะทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นพาร์ทที่จะ drop ทองแล้วก็มาใส่ตรงนี้จะได้แปดแต้มเลยนะทุกคน และคือ อัตราของแต้มอ่ะมันก็จะไม่เหมือนกันนะทุกคนยิ่งของนั้นหายากหรือไม่หายากก็อยู่ขึ้นอยู่กับแต้มนะทุกคน ต่อไปเกาะ Snow Island เกาะนี้จะเป็นเกาะที่เสกบอสน้ำแข็ง วี สอง นะทุกคนให้ให้ทุกคนทำเป็นอะไรนะ อะไรอ่ะ เอาน้ำแข็งใส่มาก่อนเสกตัวนี้นะทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนว่ามีเกาะไม่ว่ามี monster ลับอะไรหรือเปล่า ไป ต่อไปเกาะ ต่อไปเกาะเค้กนะทุกคนนี่เป็นเกาะแบบเนี่ยคล้ายๆเกาะคาตาคุริอ่ะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นของทำของทุกอย่างเลยนะทุกคนนี่ไอ้นี้ทุกคนเนี่ยที่ต้องทำเป็นน้ำแข็งใส เนี่ยทำตรงเนี้ยทุกคน โดนัทอันนี้ไม่แน่ใจ แต่ที่รู้สี่อย่างเนี้ยมันสามารถไปทำเป็นคาเครนได้ สามสองหนึ่งคี หลัดลับเหรอ
นี่
เนี่ยทุกคนมันก็เป็นเนี่ยให้ทุกคนถือก่อนนะแล้วค่อยแอด
ร้านไม่กินเหรอ
ถ้ามันขึ้นตรงนี้ item gate แล้วให้ทุกคนกด craft ได้เลยนะแต่ทุกคนต้องดู gem ก่อนนะ ตรงนี้นะทุกคนผมให้ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดฟาร์มที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะทุกคนถ้าทุกคนใส่กด เอาก็ชาโดมา เนี่ยทุกคนมายืนฟาร์มตรงนี้ได้เลย ทุกคนดูเห็นไหมมันได้ของด้วย ก็ชาโด ไม่ตี มีเลี้ยว ไปเกาะช้าง เกาะช้างนี้ก็จะเป็นเกาะตีบอสหาผลช้างนะสุ่มไม่ได้นะทุกคนต้องหาเท่านั้น สุ่มไม่ได้ย้ำว่าสุ่มไม่ได้ต้องหาเท่านั้น นี่ตรงที่ที่เสกตรงนี้
มาใครจะกิน
ให้ทุกคนทำอะไรนะ ลืมอ่ะ
พ่อจะกินไหมพ่อ
ไม่แน่ใจอ่ะทุกคนเพราะว่ามันทำตรงไหนไม่รู้
กินได้ไหมได้จาน
ไม่รู้
โอเคทุกคน ต่อไปมาสรุปมาสปอยอัปเดตกัน
เขามาส่งเรา
อ่าทุกคนมาสปอยอัปเดต ผมจะไม่เลื่อนดูทั้งหมดมันมีความลับ นี่ไงทุกคนนี่ เป็นอย่างนี้นะ นี่เป็นอย่างนี้โมจิ นี่ Dark Blade เอ้ย Night Blade นี่ โอ้ไปหมดแล้วโอ้ ไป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 หมดแล้วไปหมดแล้ว นี่ทุกคนนี่ Night Blade โคตรเท่เลยทุกคน อุ้ย โอ้ย ผมจะไม่เลื่อนดูนะผมรีบ
ไม่หามีดแม่ไม่เจอหายไปไหนวะ
ไม่แน่ใจทุกคนผมเห็นมันสปอยอัปเดตไอ้ที่มันจะโชว์ skill แล้วก็ไอ้นั่นมา โอเคนะครับทุกคนซึ่งก็ขอกราบจบคลิปเพียงเท่านี้ครับทุกคนสวัสดีครับทุกคน see you again.